อย่างนั้นนะ ทำตาเลือกเลย โอ้ย ท้องป่องเลย เดือนหน้าก็คลอดแล้ว ดูท้องนี่นะ บวมตุ๊กลุกตุ๊กลุก เดือนหน้าก็คลอดแล้ว ใช่ไหม คุณแม่ โอ้ย ว่ามันไม่ถึงแล้วเธอขยับออกไปอะ มันจะถึงไหม อย่ามาใกล้ๆ อย่ามาใกล้ๆ มันไม่ถึง เห็นไหมว่ามันไม่ถึงเนี่ย เธอ ถึงไหม อย่ามา ยุง เร็วๆ แองจี้ ทำจมูกอีก ฟุดฟิต ฟุดฟิต วัวสาวเลือดร้อย สีโบด